ไป นำทางไปเรื่อยๆ ฮะ ให้พาบังเฮ็ด ไป โอ้ย อย่าไปดึงนะไป มาเลยอย่าเฮ็ดหน่อยขี้ดิน มันแตง มันกระโดดขามเลยทุกคน ไป โอ้ อืม อืม โอ้ย ฮะ มันเอาแต่มันจะเฮ็ด ฮะ ไปไปไปมืดเลย โอ้ย ฝนสิตกเลย
โอ้เปียก
อืม ไปไปไป มันเป็นบ้าเป็นบอ ไปไปไป เร็วเร็ว อืม อืม มึงเฮ็ดไปแล้ว มึงอยากเฮ็ดมึงก็เฮ็ดไป ฝนสิตกละอายสิเมื่อบ้านบ่ได้แล้วจะหน่อยนี่ บ่พาไป เกิบมันก็บ่ใส่ เข้าป่านี่ เข้าป่านี่
จะจิกหลอดหัว
ไปไป น้องสะ น้ำคุณแท้ ไปไป เฮ้ย กูละเมื่อย กูละเมื่อยนะมึง อืม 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 เพิ่งมาตกปืนกับพุ่นแล้ว อืม ไปไป มีปลาไปเนี่ย มีปลาปะ
เออ
ไป เฮ้ยไปไป
น้ำมาจับ ไปพี่เลยเนาะ
อืม
ไปพุ่นบอแล้วไปพี่
ไปใช้ก็ได้ไป
ไปหาไปหาคน
อืม
ไปหาเลยเนาะ
อืม
ออกมา ออกมา
ฮะ
ออกมา
ไป ไป อ๋อเข้าป่าแบบนี้เลยป่ะเนาะ เข้าป่าดงดิบเลยทุกคน เข้าป่าดงดิบเลยไป ไปไปไป ไม่ญาติป่ะ ญาติพีป่ะ
อยากเนี่ย โอเคหมอดาว
บ่มีน้ำไม้ป่ะ อาจจะมันจะเฮ็ดทุกคน เบิ่งเด้อ
โอ้ขนหอม เที่ยวไปไปทางไหนก็ได้
อ้าว
เอา
โตพาไปฮะ
ก็ได้
ไม่อยู่ โตเป็นนายพราน โตก็พาไปเว้ย
จ้า
โอ้ เบิ่งบุ ป่าทึบเลย ฮะ
จ้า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  จ้า
ตีนมาเป็นยังนะ
จ้า
ไม่ต้อง ตีนมาเป็นยังปะ
ไปห้องแล้วเขาเลยละ
อืม อ่า เออ อันนี้ทำไม แม่นวะ ทำไมน้อยเนาะ นี่ดิ
หายคือไทยพวกไว้ไว้ดิ
ฮะ อย่าหักมัน
ชุดยอด
<laughs> สักมือเดี๋ยวสิมาหาหน่อไม้ ไป
จ่อ
ไปไปไป
จ่อ
เดี๋ยวจึงรีบอีก เมื่อไม่ได้แม่ให้อาบน้ำให้ได้ไร ฮะ ใช่ควาย บ่เห็นมันนี่ โอ้ยว่าสิถ่ายเบิ่งดองขี่ควาย บ่เห็นครับ บ่เห็นควายครับ ไปไป เดี๋ยวสิบ่ได้ถ่ายได้อครับบ่ไป ไป มึงไปกูสิไปป่ามั้ง อยู่นี่เด้อมึงเดียว กูสิแหลนป่ามึง กูสิแหลนป่ามึง กูสิแหลนป่า พี่หลอกด้วยน้อง อันนี้ยังวะ
ไม่ควายเขาจะ
ไปเบิ่ง เอาแล้วทุกคน เข้าไปอีกรอบหนึ่ง ไป
เข้ามาเลยดิ
เอาบ่เข้าเฮ็ดได้จ้ะ ไปลัดทางบนไป
ไปเข้ารถมาแล้ว
ไปแล้ว แล่นไป ไปไป ไปไป ควายปล่อยธรรมชาติไปไปบางนึง
นี่นี่ไปพา
ไปทางแปดๆดีกว่า มีแต่ควายเขา
มันไป ไปวัดทางมั้ง บ่ลูกก็นี่คือกัน
เมื่อวานนี้อยู่กับจุ่มนี่นะ ให้ให้ได้ต่อ
ข้ามบูจะมาหาอีกไปจัง
ไป เมื่อไหร่
โอ้คำคำมันฝนตกเนาะ
มันตกแล้วมันแดด มันแดดแล้วมันตกแล้ว
ต้นบ่ ต้น
พาควายชนแหละเห็นไหม
จะไม่ได้เป็นทีกูจบเลย เออ ต้องต้องต้อง
ไป
แล้ว ต้องพยายามค่ะ
อืม
ป้าเปื่อยให้เทปใช้ โอ้โห สู้บ่สู้บ่ มึงเด้อ
ควายห้าก็ออกจากป่า
ควรเราอะ ทำนี่ฮะ ย่างมาแต่พุ่นพุ่นพุ่นแล้วเนาะ ทำนี่ฮะ โอ้
<laughs>
โอ้
อย่างช้า
บัง
เบิ่งเฮ็ดหยัง เบิ่งเฮ็ดหยัง เดี๋ยวจึงเบิ่งเดี๋ยวจึงเบิ่ง
บัง บัง
ไปไปไป
จ่อ จ่อ จ่อ
เว้ยไป ไปไปไป โอ้ย
ไม่ได้ละ
เมื่อยนะพวกดง เมื่อยนะพวกดงครับ ไป อ่าล่ะ
ดูแล้วทำมืดพอได้
อืม
ทำไปหาควาย ไปหาควาย
เออ
ไปหาควาย
เดี๋ยวสิอยู่จนค่ำไปแหละ
ไปกับห้อง
อืม บาบ่น้ำมันนี่
บ้า
บ่ได้นอนแบบนี้แล้วบ่
เออ
โอ้
อยากทำแม่เขานอน นอนในวันนอน
บ่เจ็บตีนวะ ฮะ น้ำยาหยุบหมดเลย
เตะเลย
บ่เห็นแต่เห็นว่าแล้ว หากับสี่โมง
มียัง
สี่โมง
เออมียังถาม
บ่เห็นควายติ นี่น่ะ หมดตัวนี่ อู้น
ชูบ่
ตามป่าไปละ
ชูบ่
ป่าพุ่นละ ต้นมะม่วงให้มา มะม่วงก็ดอกละ น่ะดอก เดี๋ยวก็ได้กินละ เดือนสี่เดือนห้าจะไหนก็ได้กินแล้วมะม่วง โอ้ นอนยัง <laughs> เบิ่งขี้โมกก่อนทุกคน เบิ่งขี้โมก <laughs> ไปลูก เฮ้ยส่วนเมือมันก็บ่เมือ <laughs> อันนี้เที่ยง